ใครอยากได้สอบใหม่พี่ค่อยแคปมานะหนูใส่ชื่อป้ายเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วเอาไป สามพันเก้าร้อย ค่ะ สี่พันห้าร้อย เอาไป สามพันเก้าร้อย ค่ะ เอาไป สามพันเก้าร้อย ค่ะ รีดฟรีจ้ะ รีดยากมากนะเสื้อนะรีดยากมากนะคะ งานรีดลูกค้าต้องรอนิดนึงนะคะงานรีด อ่ะ ปิดท้ายกันที่รายการนี้แล้วเดี๋ยวเราไว้ต่อกันวันพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งตัดเลยสี่สิบห้ากิโลนะคะประมาณร้อยไม่ใช่สิสก๊อตหญิงมันได้จำนวนเยอะนะเดี๋ยวพี่พี่ขอดูก่อน ว่าสก๊อตหญิงมันออกกี่ตัวสก๊อตผู้หญิง สามพันเก้า สองร้อยกว่าประมาณสองร้อยบวกอ่ะสองร้อยบวก ประมาณสองร้อยบวกเหลือ สามพันเก้าพี่ออย เหลือสามพันเก้า ประมาณสองร้อยบวกพี่เบอร์หนึ่งเกรด A เบอร์หนึ่งเกรด A ตัวนี้เป็นงานแคนาดาราคาตู้มาแพงมากพี่ ตู้แพงมากค่ะ เหลือสามพันเก้า สองร้อยบวกตกเฉลี่ยประมาณ เท่าไหร่ตัวละยี่สิบบาทนะ ประมาณยี่สิบบาทนะ
ประมาณนั้นแหละ
ขอพี่เอาแป๊บนึง บอกปีนี้ก่อน
อันนี้ ตัวลงใช่ไหม ดูแบบ
ตัวสิบเก้าบาทตัวสิบเก้าบาทเฉลี่ยตัวสิบเก้าบาท
ตัวได้เลยดูใต้นี่คล้ายเหมือนกับเขาเลย
ตัวสิบเก้าบาท อ่ะตัวสิบเก้าบาทค่ะเป็นสกอตแบบ ผ้าบางนะคะไม่ใช่ผ้าหนา ลายสด กระสอบเกรด A ค่ะกระสอบเกรด A สี่พันห้าร้อยเหลือสามพันเก้าร้อยกระสอบลูกนี้รีดฟรีจ้ะ กระสอบลูกนี้รีดฟรีนะคะ พี่หมีดูด้วยนะว่าตรงกลางหรือเปล่า กระสอบนี้รีดฟรีจ้ะ ไซส์พี่ไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะเป็นแบบไซส์ใหญ่ไซส์ยักษ์ไซส์แบบเล็กเกินไปอะไรเงี้ยนะตัวนี้เป็นไซส์สวยจ้ะ S M L นะคะ S M L ไซส์สวยอ่ะตัวนี้แชป นี่กระดุมมุกกระดุมมุก กระดุมมุกกระดุมมุก โอ้ย
ผ้าบางๆเลย
ใช่ใช่ผ้าบางผ้าไม่หนา แอโรโพเทล โอ้ยกระดุมมุกอีกแล้วอ่ะ กระดุมมุกอีกแล้วไซส์สวยมากเลยอ่ะ อ่ะพี่พี่เขาไม่ไม่ต้องใส่ในสอบกัน ไม่ไม่ต้องนะ เออ
ผ้าไม่หนานะ มองผ่านลอดออกไปเห็นเลย
ใช่ผ้าไม่หนาผ้าบางนะคะเป็นแบบไม่ไม่ใช่งานหนานะ เป็นสกอตบาง
ลายสดๆเลย
นี่ก็กระสอบเบอร์หนึ่งเกรด A นะคะงานใหม่ๆเลย เนี่ยไซส์สวยมากเลยนะ M L X L นะคะจะอยู่ประมาณนี้เลย M L X L
ใช่ค่ะ
คือได้ไซส์สวยใช่มอสซิโมโอ้ย สีสดมากเลยอ่ะ สีสดมาก สีสดมากๆค่ะ โอ้ยดูดิงาน deadstock อะไรพวกเนี้ยสีโคตรสดเลยอ่ะ อามีแบบหมวกมาด้วยเฮ้ยงานป้ายห้อยเยอะมากเลย
แฮนด์สต็อกเยอะ
อืม
พี่ฮูดนะ
เนี่ยบางมากเลยผ้าดูความบาง ดูความบางนะคะลูกค้าไม่ต้องกลัวเลยว่าจะเป็นงานหนานะคะ
ใส่สบาย
กระสอบเบอร์หนึ่งเกรด A จ้ะพี่
ลายสดๆเลย
ใช่ วันนี้เดี๋ยวเราปิดท้ายกันที่รายการนี้นะคะ
ใครสนใจสินค้ามีพร้อมส่งนะคะ
โอ้เนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะเป็น cotton นะให้ลูกค้าดูผ้าดิ
ใช่
พลิ้วมาก
ผ้าบางๆเลยใส่ไม่ร้อน
ใช่เนี่ยงานแฟชั่นโคตรสวยเลยอ่ะผูกเอวอ่ะ ผูกเอว
ผ้าไม่หนาเลยนะลูกค้า
ผูกเอวสวยมากเลย โอ้ยตายแล้วยังสวยเลยอ่ะ
เหมาะกับอากาศบ้านเรา
อืม รีดฟรีนะคะรีดฟรี
สีสดมาก
นี่กระดุมมุกโอ้ยผ้าโคตรบางเลยสวยสวย คือลูกค้าหลายท่านกังวลว่างานจะหนาไหมผ้าจะหนาไหมนะคะเปิดให้ดูแล้วนะพี่นะ
ไม่หนาเลยค่ะ
ไม่ต้องกลัวเลยค่ะงานไม่หนาเลย ผ้าสดๆเลยจ้ะ
ลายสวย
ผ้าสดมากนะเนี่ยแล้วไซส์ก็สวยมากเลย ได้ผ้าสดนะคะได้ไซส์สวยจำนวนก็ประมาณสองร้อยบวก แบรนด์ก็ได้เยอะนะคะแบรนด์ก็ได้เยอะ
สีสดๆเลย
ใช่แบรนด์เยอะสีสดผ้าสะอาดตัวนี้เป็นงานแคนาดานะคะ งานสีสดงานสวยอ่ะดูดิ สวยมากสกอตนี่นะพี่ไม่จำเป็นต้องขายช่วงหนาวหน้าไหนก็ใส่ได้โอ้ยแบบมีหมวก สวยอ่ะ
สีสดมาก
ใช่สดมากเลยไซส์ดีด้วยเนาะ
ใช่
ไซส์ดีมากเลยอ่ะอ่ะไปต่อเลย ปูเนวี่ เนี่ยบางตัวมันก็ทำมาเหมือนแบบใส่ได้สองด้านเลยอะ โอ้ยตัวนี้กระดุมสวย กระดุมสวย
กระดก
โอ้ นี่แบรนด์ดังๆนะคะมอสซิโม
มีหมวกด้วย
โอ้ย Forever โอ้ยแบรนด์ดีจังเลย
วันนี้ก็ดมมุกนะ
กระดุมโมกนะจ๊ะมีของผู้ชายไหมผู้ชายมีจ้าผู้ชายจัดราคาโปรเหลือ สี่พันเก้าร้อย พี่เปิดไลฟ์ไปแล้ว
สองด
เปิดไลฟ์ไป
ู
วันก่อนแล้วนะคะ สามารถทักแชทมาดูรีวิวได้จ้ะ จัดเหลือ สี่พันเก้าร้อย เป็นงานเบอร์หนึ่งเหมือนกัน นะคะ ก็ได้ความสดเหมือนกันนะคะแล้วก็ได้ความแบรนด์เยอะเหมือนกันค่ะพี่ โอ้ย ดูสิ แล้วตัวนี้ก็เป็นกระดุมมุกด้วย
ผ้าเย็นนะ
จำนวน จำนวนมันสองร้อยบวกอะลูกค้า เยอะจริงๆนะสองร้อยบวกนะ เยอะมาก ไซส์ดีอ่ะแล้วส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นแบบ cotton อ่ะผ้ามันสวยอ่ะ
สีสด
ผ้ามันไม่หนาผ้าไม่หนาเนี่ยพี่ดูดิผ้าไม่หนาเลย ผ้าแบบ สวยมากเลยอ่ะดูดิ ไม่เป็นไรอันไหนยกไม่ทันเดี๋ยวปุ๊ยกช่วย เข้าใจว่า คนนี้ก็ยกคนนั้นก็ยก คนนี้ก็ให้พี่หมีคนนั้นก็ให้พี่หมีพี่หมีบอกฉันฉันฉันมองไม่เจอแล้วนะเนี่ยฉันฉัน
ผ้าบางมากเลย
อุ้ยแขนสั้นเดิมสวย
ใช่ สีสดทุกตัวเลยนะ
โอ้นั่นน่ะดิ
ยิ่งรีดยิ่งสวย
ก็เนี่ยแบบมีหมวกก็ได้หลายตัวนะ
ใช่
ยังวางอยู่ใครจะเอา ได้ได้จัดไปให้เลยให้เลย เออให้รีฟรีได้ปะ ได้ได้ได้จัดจัดไปเลยบอกว่าได้พี่ให้รีฟรีเลย โอ้ยสวยจังเลย ใหม่มากเลยอ่ะดิ
สีสวยนะ
โอ้ ใหม่มากเลยพี่ หากใครรับนะคะพิมพ์รับได้เลยเหลือ สามพันเก้าร้อย จ้ะ สี่พันห้าร้อย เหลือ สามพันเก้าร้อย จ้ะ เอช แอนด์ เอ็ม เอช แอนด์ เอ็ม
เอส เอ็ม นะคะ
เหลือ สามพันเก้าร้อย และที่สำคัญคือกระสอบลูกนี้รีดฟรีนะจ๊ะ American Eagle โอเนวี่ ได้แบรนด์ดังเยอะอะ
ใช่
เนี่ย โอ้ได้แบรนด์ดังเยอะเลยอ่ะพี่นี่นะ
สดมาก
สดมากๆ ดูดิ เนี่ยแนวแฟชั่นก็น่ารักนะ
ใช่ดูสิ
แนวแฟชั่นอะคอบัว ทำจีบด้านหน้าแบบเป็นแขนใหญ่ๆอะน่ารักอะ อืม ไซส์มันได้อ่ะไซส์มันได้ ไซส์มันสวย
ไม่ใหญ่
ใช่ไซส์ไม่ใหญ่ไซส์โอเคมากเลยเนี่ยน่ารักมากเลยอ่ะ น่ารักโอ้ สองร้อยบวกพี่ของผู้หญิงอะได้จำนวนเยอะผู้ชายจะได้ประมาณผู้ชายจะได้ประมาณร้อยร้อยห้าสิบ แต่ผู้หญิงอาจจะได้แบบสองร้อยบวก จะได้แบบเยอะกว่า จะได้จำนวนเยอะกว่า ใครรับสอบนี้แจ้งได้เลยงานแคนาดา confirm ค่ะสวยสวยทุกรายการ เป็นตู้ที่เราแบบเพิ่งดีลมาใหม่นะคะ มีหมวกด้วย สวยมากมีหมวก
สีสดสด
อืม เปิดแบบไหนลูกค้าได้แบบนั้นจ้ะ
นี่เป็นแบบเสื้อครอป
กระดุมก็สวยสีก็สวยอะ่ะ เปิดแบบไหนลูกค้าได้แบบนั้น กระสอบที่เปิดลูกนี้รีดฟรีนะจ๊ะลูกค้าจอร์เจีย โอ้ดูดิ สวยมากเลยอ่ะ
สดเลย
ไม่มีแล้วราคาโปรมีแค่สอบเดียวแค่นั้น ไม่มีแล้ว จับแค่นั้น โอ้ยสวย เดี๋ยวเป็นงานแฟชั่นอะ เอวลอยอะ
มันมีกระดุมบกด้วยนะ
เอวลอยอะ
เอ๊ะกระดุมบกด้วย
สวยมากเลยอะ โอ้นี่ดูดิ พี่หมีไม่ต้องใส่ลูกค้าดูนะ
จะดีเหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องใส่
ไม่ต้องห้ามสิ
มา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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขอมองอะไรกัน เอ๊ะมีหมวกด้วย ออกมีหมวกหลายตัวอยู่นะเนี่ย
โอ้ได้เยอะ
สวยเลย ผ้าไม่หนานะผ้าบางมาก ใส่ไม่ร้อนค่ะ สีนี้ก็สวย เออ เอช แอนด์ เอ็ม ด้วยนะ เอช แอนด์ เอ็ม ด้วยนะ สวยๆเลย ลายเขาสดมากลูกค้าแต่ละตัวเป็นจะลายสดๆ โอ
สี่สิบห้ากิโลค่ะประมาณสองร้อย
เค
สองร้อยบวกนะ ประมาณสองร้อยบวกเนี่ย คือได้งานได้งานแบบผ้าสวยๆอ่ะผ้าบางๆสวยๆอ่ะ ได้สองร้อยบวกนะคะกระสอบลูกนี้รีดฟรีจ้า ใครรับแจ้งเลยรีดฟรีนะ งานไม่หนาจ้าโอเนวี่จ้าเข้าสมัยเหรอ
เอามาสด
แก๊ปจ้า
ของผู้ชายมี
American Eagle จ้านี่ดูลายอย่างสวยเลยอ๋อ นะ และที่สำคัญคือเป็นผ้าบางๆนะคะงาน cotton โอเคนะสวยงาม สวยงามนะคะ แนวแบบ วินเทจนะลูกค้า วายโคลัมเบียจ้าโคลัมเบียผู้หญิงสดมาก
ลายสวยมาก
โอ้ ดูดิ ลายสวยมากเลยอ่ะ
สีสดๆเลย
สดจริงค่ะสดจริงมีไม่สดอยู่แค่ไม่กี่อย่าง แม่ค้า หน้าแม่ค้า ที่ไม่สดนะคะที่เหลือสดหมดค่ะ
นึกว่าปลาในตลาด
เออ สดกว่านี้ก็นู่นเลยค่ะลูกค้าค่ะ
อันนี้ เอช แอนด์ เอ็ม
ตลาดนัดเด่นชัยเลยค่ะสดกว่านี้
เอช แอนด์ เอ็ม นะคะ สีสวยเลย โอ้อันนี้น่ารัก
กระดุมมุก
กระดุมมุกนะคะลูกค้าเป็นแขนกุด
ทรงสวยมากเลยอ่ะ ดูดิ
สีสดสดเลย
โอ้ผ้าสวยผ้าสวย
ได้สีสดหลายตัวเลยเนี่ย ดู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  สีสวยมากเลย
โอ้อืมนะ แบบคราม
ใช่จับตัวไหนก็สดลูกค้าดู
เนี่ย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 
สดแบบใช่ทำแกงได้เลยใช่ไหม
ดูดิ โอ้สดมากเลยดูดิเนี่ย เพียบลูกค้าเพียบ ใครรับสอบนี้แจ้งได้นะใครรับแจ้งได้รีดฟรีนะพี่นะน่ารักน่ารักน่ารักตรงนี้น่ารักเป็นงานใหม่มือหนึ่ง
ฟรีค่ะ
ป้ายห้อย ป้ายห้อยอยู่เลยใช่ป้ายห้อยมือหนึ่ง มีวูดมีวูด วูดถอดได้ด้วยอ่ะ เนี่ยน่ารักมาก นี่งานแฟชั่นงานแฟชั่นทรงยาว ทรงยาวแฟชั่น ยังสวยเลย แล้วที่สำคัญคือผ้ามันไม่หนาเนาะเออผ้าไม่หนา
ผ้าสะอาดด้วย ผ้าสะอาดผ้าไม่หนา ยิ่งรีดยิ่งสวย
งามมากเลยค่ะ
สีสดสดเลย
รีดฟรีนะคะกระสอบนี้ American Eagle
สดมาก
สวยอ่ะเออสวยมากเลยอ่ะ โอ้ยคอแกช้างจริงเลย ทุกอย่างอยู่ครบค่ะเปิดสอบแบบไหนลูกค้าได้แบบนั้น ได้ทุกอย่างที่อยู่ในกระสอบค่ะ ได้ทุกอย่างที่อยู่ในกระสอบเลยนะคะประมาณสองร้อยบวกพี่จ๋ากระสอบรหัสนี้นะคะพี่มีให้ลูกค้าดูอีกรอบหนึ่ง
สีสดสดเลย
Lady Finest Brown นะคะกระสอบที่เปิดลูกนี้รีดให้ฟรีเหลือ สามพันเก้าร้อย บาทใครสนใจทักแชทมาได้เลยนะคะใครสนใจทักแชทมาได้เลย ทักแชทมาได้เลย โอเค สำหรับวันนี้นะคะเราขอตัวปิดไลฟ์ไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกับโปรเคลียร์โกดังใหม่วันพรุ่งนี้นะคะเวลาเดิมพี่จ๋าประมาณเก้าโมงเป็นต้นไปนะคะพรุ่งนี้มีเคลียร์อะไรบ้างโปรดติดตามเดี๋ยวเราจะลงแจ้งทางไลน์กลุ่มก่อนช่องทางอื่นนะคะวันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ